จำไว้นะ อย่าแคร์คนอื่น จนลืมแคร์ใจของตัวเองนะคนดี พบกับหัวข้อของแคร์ตัวเอง คนอารมณ์ดีสามารถรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้มากมาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเหล่านั้นจะรับได้แบบไร้ขีดจำกัด คนนิสัยดีเข้าได้กับคนทั้งหลาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเหล่านั้นจะทนได้กับพฤติกรรมแย่ๆของคนทั้งหลายได้เสมอไป เราทุกคนต่างมีแนวทางการดำเนินชีวิต ทุกคนต่างมีศักดิ์ศรีที่ไม่ควรล้ำเส้น แต่ก็มีคนจำนวนมากในสังคมที่ห้องใจของเขานั้นแสนคับแคบ แต่กลับเบ่งตัวให้คับจนเต็มห้อง จนคนอื่นนั้นเขาหงุดหงิดและรำคาญ คนเหล่านี้หากไม่ได้ดังใจ หรือโดนขัดใจ ก็จะฟาดงวงฟาดงา โทษฟ้าโทษดิน โทษคนอื่น โทษเรื่องราว แต่ก็ไม่เคยที่จะคิดโทษตัวเอง เราทุกคนควรทำดีต่อคนรอบข้าง แต่ก็อย่าให้คนรอบข้างชินกับการทำดีของเราจนเกินขอบเขต เพราะเมื่อวันใดที่เขาชินกับความใจดี จนบอกกับใครๆว่า คนอย่างนั้นอย่างไงก็ได้ หากวันหนึ่งเราไม่ใจดีกับเขาเหมือนเคย เรานั่นเองที่จะถูกมองว่าผิดปกติ จำไว้นะคนดี อย่าชินกับการเอาเปรียบคนอื่น จนถูกมองว่าเป็นคนนิสัยไม่ดี จำไว้นะคนดี อย่ายอมให้คนนิสัยไม่ดี เอาเปรียบจนทำให้ตัวเองอารมณ์ไม่ดี อย่าแคร์คนอื่น จนลืมแคร์ใจของตัวเองนะคนดี อย่าแคร์คนอื่น จนลืมแคร์ใจของตัวเองนะคนดี เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง แคร์ตัวเอง คนอารมณ์ดีสามารถรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้อย่างมากมาย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเหล่านั้นจะรับได้แบบไร้ขีดจำกัด สำหรับคนนิสัยดีก็เช่นเดียวกันที่เข้าได้กับคนทั้งหลายนั้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เขาเหล่านั้นจะทนได้กับพฤติกรรมแย่ๆ ของคนทั้งหลายได้เสมอไปเช่นเดียวกัน เราทุกคนต่างมีแนวทางการดำเนินชีวิต ทุกคนต่างมีศักดิ์ศรีที่ไม่ควรล้ำเส้น แต่ก็มีคนจำนวนมากในสังคม ที่ห้องใจของเขานั้นแสนคับแคบ แต่กลับเบ่งตัวให้คับเต็มห้อง จนคนอื่นเขาหงุดหงิดและรำคาญ คนเหล่านี้หากไม่ได้ดั่งใจหรือโดนขัดใจ ก็จะฟาดงวงฟาดงา โทษฟ้าโทษดิน โทษคนอื่น โทษเรื่องราวต่างๆ แต่ก็ไม่เคยคิดจะโทษตัวเอง เราทุกคนควรทำดีต่อคนรอบข้าง แต่ก็อย่าให้คนรอบข้าง ชินกับการทำดีของเราจนเกินขอบเขต เพราะเมื่อวันใดที่เขาชินกับความใจดี จนบอกกับใครๆว่า คนอย่างนั้นยังไงก็ได้ หากวันหนึ่ง เราไม่ใจดีกับเขาเหมือนเคย เรานั่นเองที่จะถูกมองว่าเป็นคนผิดปกติ สุดท้ายขอย้ำอีกครั้งว่า จำไว้นะคนดี อย่าชินกับการเอาเปรียบคนอื่น จนถูกมองว่าเป็นคนนิสัยไม่ดี จำไว้นะคนดี อย่ายอมให้คนนิสัยไม่ดี เอาเปรียบจนทำให้ตัวเองอารมณ์ไม่ดี และอย่าแคร์คนอื่น จนลืมแคร์ใจของตัวเองนะคนดี ขอขอบคุณเพจ นุสนบุ๊กที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ